โอ้โห ไอ้นี่ <laughs> ขึ้นไปทำมะเขือเผาอะไรตรงนั้น
ผมว่าจะไปเช็คหยักใหญ่ให้แม่ฮะ
<laughs> ดูดูไม่กวาดกูจะยังใหญ่เต็มหมด ว่าจะไม่ซื้อแล้วไม่กวาดอะเอาไอ้นินอย่างเดียวอะ หนีลงมาลูกนี่แม่ซักผ้าอยู่นะเดี๋ยวไฟช็อต
ไฟช็อตใครฮะ
ไฟช็อตหำมึงไหม <laughs> ปกติก็หำไม่
แม้ว่าผมเก่งไหมครับผมคือมาข้างบนจุดสูงสุดของห่วงโซ่หางได้ฮะ
เก่ง <laughs> โอ้ยเก่งที่สุดเลยลูกแม่โอ้ตายแล้ว
โอ้ไฟสว่างฮะ
อืม
ขอบคุณสำหรับแสงสว่างฮะ
<laughs> ไฟนำทางเนาะมึงอะ มาเหอะลงเหอะลูก นี่
ครับผม
โอ้จะปิดหลังบ้านนะเนี่ยมันไม่ได้แล้วนี่เนี่ยกูว่าทะลุหลังคาจะไปอย่างอีเก้นอีกแล้วเดี๋ยวไปตกบ้านเขาอีกนะดูเร็วอะ ลงเลยลูก
ผมจะไปเยี่ยมประชาชนมั่งได้ไหมฮะ
<laughs> ไม่ต้องเยี่ยมใครแล้วมึงลงมาก่อนเลย มาเร็วๆนี่ลงมาเร็วๆลูกไม่หูดื้อเนี่ยเพิ่งเห็นตัวเลยเนี่ยว่าวันนี้ขึ้นไปอย่างนั้นอ่ะเอ๊ะขึ้นได้เนาะ
เอาขึ้นได้เลยครับผมเป็นแมวฮะ
เออมีเจนคนเดียวเนี่ยที่เป็นผู้นำของหมู่บ้านเราเนี่ยที่มึงขึ้นไปอยู่บนนี้ได้ คนที่สองคือมึงเลยไอ้นินโอ้อับอายขายขี้หน้าเขาว่าอย่าอย่าไปถ่ายเยอะ
เฮ้ยนี่ฮะจบจบฮะ เจออะไรไม่รู้ฮะข้างบนฮะซากจิ้งจกฮะ
<laughs> จิ้งจกตุ๊กแกอะไรโอ้โหอยากใหญ่ใหญ่แมงมุมลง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 
ผมไม่เข้าใจฮะ
อืมกูก็ไม่เข้าใจมึงกัน
ว่าทำไมต้องรีบลงนะผมกำลังเห็นตัวอะไรไม่รู้ฮะแดงแดงฮะ
<laughs> รีบเลอะรีบรีบลงนี่นี่กำลังซักผ้าอยู่ฮือฮือฮือเนี่ย
ก็จะพ่อร้องไห้ฮะ
อ่ะน้องโบน้องโบเรียกเรียกน้องลงมาลูก
ลูกหมอตัวพ่อเรียกป่วยแล้ว
อืมหน้ามืดลงมาเรื่อยหน้ามืด
พร้อมนะฮะ
ครับ
ผมจะพร้อมลงแล้วฮะ
มาหนึ่งสองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบ
แต่ผมขออนุญาต
อ่า ยังไปดึงตรงนั้นอีก
ขออนุญาตทำความสะอาดก่อนฮะ
ไม่ต้องอะ เร็วเร็ว ลงมา ปวดขี้มันดูกูไปโกยทรายให้มันปวดขี้กัน
กด กดใช้ผมขี้
อ๋อ นี่
ทำไมฮะ โอ้ยงง
กูไม่อยากจะกวาดเลยเนี่ยเขาเห็นกันทั่วประเทศไทยแล้วเนี่ย
อะไรฮะ
ครับ
ผมไม่เข้าใจฮะ
เออไม่เข้าใจอะ
ว่าทำไมเรามีไม้กวาดอย่างใหญ่แล้วทำไมอย่างใหญ่เรายังมีอยู่
<laughs> ก็เอาไว้ไว้ที่พึ่งสำหรับอยากย้ายอย่างไงไม่กวาดอะ
ผมไม่เข้าใจฮะ
ลงเลยด่วนเลยโอ้โหมันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยลูกมาลงทางนี้ ไว้ใจอะไรไม่ได้แล้วนินเนี่ย นั่นเนี่ย
อะไรติ๊งๆไม่รู้
<laughs> เยอะหมดอะในนั้นนะเร็วๆนินลงมาเร็วๆเขาโอ้โหสงสัยแค่
โอ้ยความสงสัยฮะ
น้ำไหลลงไปสงสัยหนึ่งสองสามมาลงมาแล้วแม่เจีย แม่เจีย
จับจับฮะ
ลงไม่ได้กูดูแล้วเนี่ย
ลงได้
มา
นี่ไงฮะ
โอ้โห